แม่ทัพใหญ่มาเองแล้วค่ะ ส่งรถถังเทพหน่วยรบหนุนกองทัพภาคสองเต็มระบบ กองกำลังไทยบุกประชิดเขมรค่ะ ช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาเราได้เห็นอะไรบางอย่างที่มันชัดเจนมากขึ้นทุกวันจากฝั่งเพื่อนบ้านเนี่ยที่เริ่มขยับทั้งคำพูดทั้งภาพทั้งการเคลื่อนกำลังซึ่งทุกฝ่ายต่างรู้ดีค่ะว่ามันกำลังมีบางอย่างเกิดขึ้นซึ่งครั้งนี้อาจจะยิ่งกว่าศึกเขาพระวิหารก็ได้เพราะล่าสุดกองทัพไทยเคลื่อนไหวแบบไม่มีคำเตือนล่วงหน้าแม่ทัพภาคที่หนึ่งขยับกำลังตรวจหน่วยรบพร้อมรบในวันเดียวสามกองกำลังค่ะทั้งหน่วย อาร์ ดี เอฟ หน่วยยานเกราะหน่วยรถถังพร้อมเต็มอัตราพร้อมออกปฏิบัติการได้ภายในไม่กี่ชั่วโมงนี้เลยค่ะโดยก่อนหน้านี้ค่ะคุณวาสนานานุ่วมนักข่าวสายทหารเนี่ยได้ยืนยันค่ะว่านี่มันไม่ใช่ overreact แต่ว่าคือของจริงไม่ได้ซ้อมเล่นๆโดยโพสต์ดังกล่าวได้ระบุข้อความเอาไว้ค่ะว่าแม่ทัพหนึ่งขยับ anyway anytime แม่ทัพใหญ่มาเองตรวจความพร้อมรบกองพลเสือดำพลรเก้าหน่วย อาร์ ดี เอฟ ทหารเสือพระสุรศรีตามแผนเผชิญเหตุกองทัพบกพร้อมดูแลทั้งชายแดนเมียนมาพร้อมเสริมกำลังทัพภาคสองชายแดนไทยกัมพูชาในพื้นที่รับผิดชอบกองทัพภาคหนึ่งพลโทอมฤตบุญสุยาแม่ทัพภาคหนึ่งตรวจความพร้อมหน่วยตามแผนเผชิญเหตุของทบทั้งหน่วยกรมทหารราบเฉพาะกิจกองทัพภาคที่หนึ่งและกองพันพร้อมรบเคลื่อนที่เร็ว อาร์ ดี เอฟ กองทัพภาคหนึ่งโดยมีผบ.กิฟต์พลตรีอัษฎาวุธปัญญารชุนผบ.พลรเก้าต้อนรับณสนามฝึกทางยุทธวิธีพลรเก้ากาญจนบุรีพลรเก้าได้รับมอบหมายจากกองทัพบกให้มีการจัดการกำลังเพื่อสนับสนุนการปฏิบัติของทบ.ในการใช้กำลังตามแผนเผชิญเหตุทบ.เข้าคลี่คลายสถานการณ์ในพื้นที่รับผิดชอบหรือพื้นที่ที่ทบ.กำหนดโดยหน่วยเตรียมกำลังได้ทำการตรวจสภาพความพร้อมรบตามขั้นตอนประกอบด้วยการตรวจอาวุธตรวจสิ่งของประจำกายตรวจการติดต่อสื่อสารและตรวจแผนการบรรทุกเป็นบุคคลเพื่อตรวจสอบความพร้อมของกองกำลังและยุทโธปกรณ์ในการปฏิบัติภารกิจปกป้องอธิปไตยในทุกพื้นที่ที่รับมอบหมายแม่ทัพภาคที่หนึ่งได้มอบโอวาทและนโยบายในการปฏิบัติภารกิจให้กับกองกำลังพลทุกระดับเพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงานและความพร้อมสูงสุดในการรักษาอธิปไตยของชาติค่ะซึ่งนี่ค่ะก็คือสิ่งที่คุณวาสนานานุ่วมได้มีการโพสต์เอาไว้เมื่อวานและล่าสุดยังไม่จบเท่านั้นค่ะเพราะว่าตอนนี้นะคะทหารม้ารถถังต้องบอกว่าพร้อมพรึบสระบุรีค่ะพร้อมประจันบานโดยโพสต์ต่อมาของวาสนานานุ่วมได้ระบุเอาไว้ค่ะว่าแม่ทัพภาคหนึ่งตรวจความพร้อมรบวันเดียวสามกองกำลังรบหลักทัพภาคหนึ่งทหารม้าคอแดงพลมสองรอพลรถถังทุกรุ่นโชว์อุ่นเครื่องกระหึ่มพร้อมรบกับเหล่าแทงเกอร์แสดงความพร้อมรบและสง่างามเพื่อชาติและราชบัลลังก์แฮชแท็กไม่ overreact แม่ทัพใหญ่พลโทอมฤตบุญสุยา แม่ทัพภาคหนึ่ง ทหารเสือราชินี แห่งกองกำลังบุรพาพยัคฆ์ เยือนบ้านทหารม้ารถถัง Home of Tanker กรมทหารม้าที่ สี่ รักษาพระองค์สระบุรี ตรวจกองพันทหารม้าเฉพาะกิจ กองพลทหารม้าที่สอง รักษาพระองค์ ตามแผนเผชิญเหตุของทบ ทั้งนี้พลมสองรอ ซึ่งถือเป็นหน่วยรถถังที่สมบูรณ์แบบที่สุด หน่วยหนึ่งของกองทัพบก ได้รับมอบหมายจากกองทัพบก ให้จัดกำลังเพื่อสนับสนุนการปฏิบัติของทบ ในการใช้กำลังตามแผนเผชิญเหตุ เข้าคลี่คลายสถานการณ์ ในทุกๆพื้นที่ที่ทบกำหนด ในวันนี้หน่วยได้ทำการตรวจสภาพความพร้อมรบ หน่วยยานเกราะของกองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์ เพื่อตรวจสอบความพร้อมของกองกำลังพล และยุทโธปกรณ์ในการปฏิบัติภารกิจในทุกพื้นที่ โดยเหล่าแทงเกอร์ได้แสดงถึงความพร้อมรบ และสง่างามเพื่อชาติและราชบัลลังก์ ซึ่งนี่ค่ะก็คือความเคลื่อนไหวของแม่ทัพภาคที่หนึ่งค่ะ ไม่ใช่แค่ในเชิงการป้องกัน แต่คือการสมทบแนวรบเพื่อสนับสนุนแม่ทัพภาคที่สอง ที่ตอนนี้ท่านก็กำลังตรึงกำลังอยู่ที่ชายแดนด้านตะวันออกค่ะ โดยที่ไม่ต้องรอให้มีคำสั่งเพิ่ม เพราะว่าไอ้คำว่า anywhere anytime เนี่ยคุณผู้ชมก็คือพร้อมรบทุกที่ทุกเวลาที่คุณวาสนาได้เขียนไว้เนี่ยไม่ได้เขียนเล่นๆค่ะ แต่ว่ามันคือยุทธวิธีล่วงหน้าของฝ่ายไทย และการที่แม่ทัพภาคที่หนึ่งลุกขึ้นมาลุยเกมเอง สะท้อนให้เห็นว่ากองทัพไทยไม่ได้แค่อยู่เฉยๆอย่างที่หลายๆคนมอง แต่ว่าตอนนี้กำลังขยับหมากอย่างเงียบๆแต่ว่าเด็ดขาดค่ะ รถถังพร้อม อาร์ ดี เอฟ ประจำจุด กองกำลังตรึงแนวรบ แม่ทัพหนึ่งไม่ปล่อยให้แม่ทัพสองยืนเดี่ยวอีกต่อไป ซึ่งนี่ค่ะเป็นการเคลื่อนไหวที่สะท้อนให้เห็นว่าสงครามอาจจะไม่ได้เริ่มจากเสียงปืน แต่อาจจะเริ่มจากคำว่าพร้อมรบที่สุด ซึ่งตอนนี้ฝ่ายไทยเราเองคือฝ่ายที่พร้อมที่สุดในทุกสมรภูมิแล้วค่ะ